สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับคุณครูนะคะ คุณครูนุสบาพรหมอารักษ์นะคะ วันนี้นะคะครูก็จะมาสอนในเรื่องการอ่านเพื่อระบุความคิดเห็นนะคะ โดยคุณครูก็จะให้นักเรียนนะคะทำแบบทดสอบก่อนเรียนจำนวน สิบ ข้อนะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ ครูก็จะเริ่มเข้าสู่เนื้อหาค่ะ อ่ะ มาเริ่มดูกันที่ความสำคัญ ของการอ่านเพื่อระบุความคิดเห็นนะคะ ก็คือ หนึ่ง การเลือกเรื่องนะคะ เราจะต้องมีข้อเท็จจริง หรือเป็นเรื่องที่สังคมยอมรับนะคะ ก็คือ สอง การให้เท็จข้อเท็จจริงนะคะ เราจะต้องดูที่มาของเรื่องความสำคัญของเหตุการณ์นะคะ สาม ก็คือการแสดงความคิดเห็นนะคะ สี่ ก็คือการเรียบเรียงนะคะ ก็คือเริ่มจากการตั้งชื่อ การเปิดเรื่อง การลำดับเรื่อง การปิดเรื่อง ห้า นะคะ การใช้ภาษาค่ะ ต่อมานะคะ ดูหลักการการอ่านเพื่อระบุความคิดเห็นนะคะ หนึ่ง ตั้งจุดมุ่งหมายในการอ่านให้ชัดเจนค่ะ สอง อ่านเรื่องราวอย่างคร่าวๆให้พอใจและเก็บใจความสำคัญของแต่ละย่อหน้าค่ะ สาม นะคะ เมื่ออ่านจบให้ตั้งคำถามตนเองว่าเรื่องที่อ่านมีใคร ทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ อย่างไรค่ะ สี่ นะคะ นำสิ่งที่สรุปได้มาเรียบเรียงใจความสำคัญใหม่ ด้วยสำนวนของตัวเองเพื่อให้เกิดความสละสลวยค่ะ ขั้นตอนของการอ่านเพื่อระบุความคิดเห็นนะคะ หนึ่ง นักเรียนจะต้องหาความรู้เกี่ยวกับประเภทและลักษณะของหนังสือนั้นๆ ให้เข้าใจอย่างถ่องแท้ค่ะ สอง อ่านเรื่องนั้นให้ละเอียดถี่ถ้วน หาแนวคิดหรือแก่นของเรื่องที่ผู้เขียนตั้งใจจะสื่อถึงผู้อ่านค่ะ สาม นะคะ หาความรู้และข้อมูลที่เกี่ยวข้องในเรื่องที่อ่านให้มากที่สุด เพื่อให้เข้าใจเรื่องได้ชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ สี่ ตั้งคำถามเกี่ยวกับองค์ประกอบหรือข้อเท็จจริงในเรื่อง แล้วพยายามหาคำตอบให้ได้ ฝึกตั้งคำถามเชิงคาดคะเนเหตุการณ์ที่อ่านโดยมีเหตุผลประกอบค่ะ ห้า นะคะ ให้นักเรียนเรียบเรียงลำดับความสำคัญของประเด็นต่างๆ ที่เป็นประเด็นสำคัญและจำเป็นต้องกล่าวในคำวิจารณ์ค่ะ หก นะคะ ให้แยกแยะข้อดีและข้อบกพร่องที่ควรนำมากล่าวถึง เจ็ด ควรจัดลำดับประเด็นที่จำเป็นต้องวิจารณ์ โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อชี้ให้เห็นจุดดีและจุดที่ควรปรับปรุงแก้ไข โดยยกตัวอย่างและเหตุผลประกอบค่ะ ต่อมานะคะครูก็จะให้นักเรียนนะคะทำใบงานนะคะ โดยที่ให้นักเรียนตอบคำถามเกี่ยวกับความหมายและจุดมุ่งหมายโดยละเอียดนะคะ แล้วเสร็จแล้วก็ให้ส่งตัวแทนออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียนนะคะ เสร็จแล้วก็ให้ทำข้อสอบหลังเรียนจำนวน สิบ ข้อนะคะ สำหรับคาบนี้ไว้พบกันใหม่ในชั่วโมงหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะนักเรียน พบกันใหม่ชั่วโมงหน้าค่ะ